พอผ่านไปพักหนึ่งมันเกิดมีการทำตาม
มันก็จะมีช่วงที่เราคิดงานไม่ออกกันเพราะว่าเรื่องของโควิดด้วยค่ะมันทำให้เราหยุดการเดินทางทุกอย่าง
ซึ่งตลาดผ้ากันเปื้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้เข้ามายากหรอกครับ
อืม
มันตัดง่ายกว่ากางเกงยีนเนี่ย
อืม
เลือดเรานี่ก็สามารถเอามาวาดรูปโดยการที่แบบเราไม่เสียดายอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชม The Cracker Living วันนี้อาจจะแปลกออกไปสักหน่อยนะครับ เราย้อนเอาภาพของ Cracker ที่เป็นแรงบันดาลใจของเรา การเลือกเส้นทางเดินชีวิตของตัวเอง ดีไซน์มันจนประสบความสำเร็จ น้องโบปัณฑิตามีบุญสบาย จิตรกรสาวดาวรุ่งรุ่นใหม่ ผู้เป็นที่จับตามองจากทั้งวงการ และคุณโซ่กิตยศ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ Onme Apron ผู้บุกเบิกวงการผ้ากันเปื้อนดีไซน์ และทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของการทำธุรกิจ แต่เขาทั้งสองคนผ่านอะไรมาถึงมาถึงจุดๆนี้ได้ และสำหรับคนที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ The Cracker
มันก็จะมีช่วงที่เราคิดงานไม่ออกกันเพราะว่าเรื่องของโควิดด้วยค่ะมันทำให้เราหยุดการเดินทางทุกอย่างปกติเราจะคิดงานออกจากการที่เราเดินทางคือเราต้องปรับตัวแล้วก็แบบเปลี่ยนแปลงให้ทันโลกคือเราก็เลยแบบว่าไปเสพเรื่องของหนังแทนแล้วก็
อืม
ดูพวกสารคดีออนไลน์หรืออะไรหลายอย่างที่มันออนไลน์ที่มันอยู่กับบ้านเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับ
แต่ว่าพอผ่านไปพักหนึ่งมันเกิดมีการทำตาม ซึ่งตลาดผ้ากันเปื้อนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้เข้ามายากหรอกครับ
อืม
มันตัดง่ายกว่ากางเกงยีนเนี่ยครับ
อืม
คือปี66เรากะว่าเราจะออกเดินทางเพื่อไปค้นหาความองค์ความรู้ใหม่ๆหรือการไปดูงานเนี่ยค่ะเพื่อแบบเอามาพัฒนางานต่อเราอยากให้เป็นการเปิดตัวงานเซตใหม่ที่น่าสนใจมากขึ้น
อืม
ผมมองในเรื่องว่าผม ก็พยายามหาลูกค้าที่มันหลากหลายขึ้น จากตอนแรกเราทำแต่ผ้าเปื้อนสายหนัง
อืม
เราก็จับตลาดที่เป็นเอ้ยไม่ต้องใส่หนังก็ได้
อืม
ราคาสำหรับซื้อได้ 20 ตัวสามารถซื้อไหว
รู้สึกว่าเราสามารถดีไซน์ชีวิตตัวเองได้ค่ะเรารู้ว่าการที่เราขายจานสีหรือผ้าเช็ดสีหรือพู่กันเองอ่ะ
ครับผม
สิ่งเหล่านี้มันทำให้ มันกระจายไปได้กว้างขึ้นหรือแม้กระทั่งวันที่โบโดนมีดบาดนิ้วเลือดออกเรารู้แหละว่าการที่เราเอาเลือดมาวาดเนี่ยมันจะถูกเอาไปใช้ในทาง
อืม ครับ
สื่ออาจจะเอาไปเล่นประเด็นนี้แบบ
อืม
ว่าเราแบบเลือดเรานี่ก็สามารถเอามาวาดรูปโดยการที่แบบเราไม่เสียดายอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เรื่องของดีไซน์เนี่ยพอเราเริ่มที่จะหาทางเลือกให้กับชีวิต หาทางเลือกให้กับธุรกิจเนี่ยครับมันเกิดการดีไซน์แล้วครับ
ครับ
เราจะเริ่มสร้าง way สร้างเส้นทางที่แบบว่าถ้าเราอยากจะได้สิ่งนี้เราอยากเลือกแบบนี้เราเริ่มดีไซน์เส้นทางของมัน
เราก็สนุกกับการเรียนในช่วงแรกเราก็สนุกมากเราได้ทำหลายๆอย่างอาจารย์สั่ง1เราทำ3อาจารย์สั่ง 3เราทำ10
อืม อืม
ชอบครับผมชอบงานที่เป็นงาน handmade งานอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดผมได้ทำให้กับคนอื่นได้เป็นของขวัญน่ะมันดูพิเศษมันดูแบบ
อืม
เราตั้งใจจะให้เขาจริงๆเราทำอะไรแล้วเราชอบหรือไม่ชอบมันเกิดจากเราทำมาเยอะก่อนพอเราได้ลองสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่าเราต่อยอดกับมันได้พอเราชอบเรื่องนี้แล้ว
ครับ
โอกาสมันเปิดให้เราไหมสิ่งที่3คือโฟกัสแล้วครับเขาเรียกว่ามันเหมือนมันมีความเชื่อครับ
ครับ
พอเราเกิดความเชื่อแล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆได้ครับ